ทำภารกิจสนุกทุกวันรับของรางวัลต่อเนื่อง กับการ์ดนักเตะสุดคุ้ม ชุด BWC ของหายาก และไอเทมอีกมากมายที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หมวกกันน็อกสุดเท่จาก NHK มาพร้อมชิวใสแว่น 2 ชั้น ป้องกัน UV และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก ABS แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง DD Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่าง รับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ วันนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมาฝากกันเช่นเดิมครับ ขอทุกท่านเฮงๆร่ำรวยโชคดีและมั่งมีสีสุขมีความสุขตลอดช่วงเทศกาลตรุษจีนและตลอดไปครับ เทศกาลตรุษจีนจะเริ่มขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราแมนยูสู้ตายด้วยนะครับ ทั้ง 5 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ IG ขอบคุณมากครับ เนื้อหาวันนี้เริ่มที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากหลังเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซ 1-1 ครับ เทนฮากบอกว่าทีมของเรานั้นควบคุมเกมไม่ได้และได้ประตูแรก มันเป็นผลงานที่ดีเลยสำหรับพวกเรานะครับใน 45 นาที เรา control เกมได้ในแบบที่ต้องการ พาเลซได้ลุ้นแค่ครั้งเดียวนะครับกับช็อตที่เดคาต้องเซฟ ส่วนเรามีโอกาส 2-3 ครั้ง ครึ่งหลังอาจจะต่างกันไม่มากครับ แต่เราต้องเพิ่มพลังเข้าไปมากกว่านี้หน่อย เพราะถ้ายิงเพิ่มได้ก็จะปิดเกมได้ แต่ว่าก็มาโดนยิงตีเสมอช่วงท้าย เวลานั้นไม่พอแล้วเหลือแค่ 1-2 นาทีนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับผลการแข่งขัน และนำบทเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ยไปแก้ไข ให้ทุกคนพยายามให้มากขึ้น สำหรับฟอร์มของวอลเวคฮอนนั้นเทนฮากบอกว่าเขามีเวลาซ้อมน้อย ไม่ได้มีแมตช์ให้ลงเล่นเลยนะครับ เขาอยู่กับเราแค่ 2-3 วัน แต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีทุกบทบาทที่มอบหมายไปนะครับ เทนฮากบอกว่าเบคฮอนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการออกสตาร์ทตำแหน่งหน้าเป้า เพราะว่าเขามีความเป็นสไตรเกอร์นะครับ เขาทำได้ดีในจังหวะประตู 1-0 ดึงตัวประกบของพาเลสไป 2 คน แล้วก็ช่วยให้บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงประตูได้ ในมุมมองของแฟนบอลสำหรับการประเดิมสนามเกมแรกของวอลเวคฮอนนั้นค้ำแดนหน้าได้อย่างแข็งแกร่งครับ เป็นเป้าใหญ่ในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็พักบอลแจกจ่ายออกซ้ายออกขวาได้ดี รวมถึงลูกบนพื้นก็ใช้ได้ ลูกโด่งนี่ยอดเยี่ยมเลยครับ ที่สำคัญที่สุดคือช่วยไล่บอลอยู่ตลอดนะครับ สำหรับการเข้าสกัดของคาเซมิโร่และโดนใบเหลืองครบ 5 ใบนะครับ โดนแบนในเกมอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ เทนฮากมองว่านักเตะพยายามจะช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็พยายามจะเข้าให้ถึงบอลแล้ว แต่ว่าโชคร้ายมันไม่ถึงบอลครับ ก็เลยเป็นการฟาวล์ เทนฮากบอกว่าถ้าทีมเรายิงขาดได้เนี่ยก็จะไม่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ แต่เกมที่เจอกับปืนใหญ่ครั้งก่อนนะครับคาเซก็ไม่ได้ลงตัวจริงเหมือนกันยูไนเต็ดหวังว่าจะทำได้แบบนั้นอีกครั้งในเกมสำคัญสุดสัปดาห์นี้ ประเด็นเรื่องของการไม่ได้จุดโทษจากทีมผู้ตัดสินที่จังหวะสกอตต์แมคโทมิเนโดนคริสริชาร์ดนั้นผลักล้มลงไป เจมี่ เลดแนปอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองว่าลูกนั้นควรเป็นจุดโทษนะครับเขาบอกว่า ถ้ายูไนเต็ดยิงได้แต่ช็อตนี้และคาเซมิโร่ก็อาจจะไม่โดนใบเหลืองด้วยแต่ก็จะลงเล่นในวันอาทิตย์ซึ่งเลดแนปนั้นมั่นใจว่าลูกนี้ควรจะเป็นจุดโทษในมุมของเขาซึ่งอาจจะแตกต่างจากแฟนบอล หลายๆคนเพราะแฟนบอลยูไนเต็ดบางส่วนก็มองว่าอาจจะเบาเกินไปส่วนบางคนก็มองว่าเป็นการผลักจริงๆทำให้ แม็กโทมิเน่นั้นเสียจังหวะ แต่ถ้าดูภาพช้ามันก็จะมีบางมุมที่เห็นว่าสกอตนั้นเกือบจะล้มอยู่แล้วหรือว่าหลักไม่ดีแล้วครับ คือเสียการทรงตัวแล้วนั่นเองทำให้ผู้ตัดสินห้อง VR อย่างนิวสวาบิกเลือกส่งสัญญาณมาที่ผู้ตัดสินในสนามล็อบโจนแล้วก็ไม่ให้เป็นจุดโทษ กับประเด็นเรื่องจุดโทษทุกท่านมองอย่างไรก็พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับซึ่งมันผ่านไปแล้วนะครับเราแค่มาพูดถึงหลังเกมให้ทุกคนได้แสดงความเห็นกัน มาอัปเดตถึงนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวไปบ้างแต่ดูจะเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันเลยสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันครับเริ่มที่เรื่องดีๆกันก่อนนะอามัดเดียโลเนี่ยได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของซันเดอร์แลนด์ครับที่ยืมตัวไปในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาฤดูกาลนี้เนี่ยอามัดลงเล่นในแชมเปี้ยนชิพไป 20 เกมนะครับยิงได้ 6 ประตูกับทำ1แอสซิสต์นะครับผลงานดีต่อเนื่องแบบนี้แฟนๆก็เชียร์ให้เอริกเทนฮาก ให้โอกาสในช่วงซีซั่นใหม่ หลังจบฤดูกาลนี้แต่บางคนก็บอกว่าอามัดนั้นมีรูปร่างที่เล็กไปซะหน่อยครับอาจจะเจอแรงปะทะในลีกแล้วมีปัญหาอยู่บ้างซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะผ่านไปได้ไหมถ้ากลับมาสู่ทีมนะครับแต่ตอนนี้เจ้าตัวเริ่มจะเร่งเพิ่มกล้ามเนื้อและมีรูปร่างที่ดีขึ้นแล้ว ทุกท่านอยากให้อามัดอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าหรือมองว่าต้องปล่อยยืมต่อเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนอันนี้ลองพูดคุยกันดูครับผมมองว่าอามัด ต้องแลกมาด้วย skill และทักษะที่ยอดเยี่ยมของเขากับการที่รูปร่างอาจจะสู้ในแรงปะทะไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าอามัดจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ในอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าครับ ส่วนในข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเอริกบายี่กองหลังของยูไนเต็ดที่ถูกปล่อยยืมไปที่โอลิมปิกมาร์เซย ไปเข้าสกัดหนักครับโหถีบยอดอกใส่ผู้เล่นคู่แข่งในศึกเฟรนช์คัพตั้งแต่รอบ 64 ทีมเมื่อวันที่ 7 มกราคมครับ ผลการตัดสินออกมาแล้วบอกว่าบายี่จะโดนโทษแบน 7 เกมนะครับ บายี่เนี่ยเป็นกองหลังสายบู๊ดุดันทุกคนรู้กันอยู่แล้วแล้วก็บางทีเขาเล่นหนักเกินไปจนทำให้เสี่ยงต่อการโดนลงโทษทั้งใบเหลืองใบแดง แถมยังมีอาการบาดเจ็บบ่อยอีกด้วยครับแต่ตั้งแต่ช่วงที่อยู่กับทีมมา บายี่เนี่ยถูกโจเซ่มูรินโญ่ซื้อมาในช่วงปี 2017 นะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ฟอร์มดีมากจับคู่กับมาร์กอสโรโฮ จนถึงพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกนะครับแต่ก็มีช่วงที่เจ็บอยู่บ่อยครั้งเล่นสัก 3-4 เกมก็จะเจ็บไปรอบหนึ่งซึ่งหลายคนเป็นห่วง นะครับ สำหรับ2คนนี้อาจจะดูแตกต่างกันในสถานการณ์ตอนนี้กับอนาคตที่ ดูแล้วอามัดดูจะมีอนาคตมากกว่ากับอายุยังน้อยอยู่ส่วนบายี่เนี่ยหลายๆคนชอบความดุดันเขานะครับชอบความแข็งแกร่งแล้วก็ชอบลูกแบบชิงจังหวะอะไรประมาณนี้แต่ว่า กับเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับแนวทางของเทนฮากนะครับด้วยเรื่องของการเซตเกมจากแนวหลังที่ ไม่ใช่จุดเด่นของบายี่ด้วย แล้วก็เทนฮากต้องการกองหลังที่นิ่ง แล้วก็เสถียรในการคุมจังหวะเข้าบอลอย่างละเอียดไม่ฟาวล์พร่ำเพรื่อนะครับจุดนี้ก็น่าเป็นห่วงว่าบายี่พอหมดสัญญายืมตัวกับมักเซยจะเป็นยังไงต่อ ในวิดีโอเมื่อวานผมพูดถึงภาพรวมของเกมหลังเสมอพาเลสไปแต่ผมชอบนักเตะหลายคนนะครับแต่อีกคนที่รู้สึกว่าพูดน้อยไปหน่อยในวิดีโอเมื่อวานก็คืออารอนบิซาก้าอยากจะชมเขาและให้กำลังใจเขาเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าบิซาก้ายกระดับขึ้นมาได้ดีมากนะครับจังหวะเข้าสกัดที่ขาด 2-3 ครั้งทั้งช็อตวินฟรีดซาฮา หลายช็อตทางด้านขวาก็ช่วยทีมไว้ได้โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมถ้าลูกนั้นเนี่ยเสียบ ไม่โดนบอลนะครับหรือว่าเข้าสกัดแล้วฟาวล์ไปจุดโทษเนี่ยเราอาจจะแพ้เลยรวมถึงช็อตช่วงท้ายครึ่งแรกด้วยบิสก้าเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องการเข้าสกัดที่ดีมากเกมรับก็ยังยอดเยี่ยมอยู่แล้วผมมองว่านักเตะดู ภาษากายสู้ต่อเอาใจช่วยได้รับกำลังใจจากแฟนๆจากเพื่อนๆภายในทีมแล้วผมก็มองว่าเทนฮากน่าจะพูดคุยกับบิสก้าเป็นการส่วนตัวจนนักเตะกลายเป็นคนใหม่กลับไปอยู่ในฟอร์มที่ไว้ใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้กำลังใจบิสก้ากันด้วยนะครับดาโลกลับมาจากการบาดเจ็บหลังจากนี้ก็คงต้องลุ้นเลยว่าใครจะเป็นตัวจริงเพราะว่าดีทั้งคู่ครับแค่จุดเด่นไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง มาดูเรื่องตลาดนักเตะในทีมเราเองครับแล้วก็เป้าหมายของยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้ จากกระแสใกล้ต่อสัญญาของเลฮันโด กานาโชนะครับ เมื่อสักวัน2วันก่อนโจเกตไทบอสนักข่าวอิสระก็ออกมาเปิดเป็นคนแรกว่า ปีกดาวรุ่งจะตอบรับข้อเสนอค่าเหนื่อยที่ 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เซ็นยาวถึงปี 2029 นะครับอันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีที่ข่าวออกมาแบบนี้ซึ่งก็ต้องรอการยืนยันของสโมสรอย่างเป็นทางการก็จะมีรูปการเซ็นสัญญานะครับเคียงข้างเอริกเทนฮากจับปากกาแล้วก็มีกระดาษถ้ารูปนั้นออกมาทุกคนก็สบายใจได้ว่ากานาโชต่อสัญญาตอนนี้แนวโน้มดูจะใกล้เคียงมากขึ้นนะครับและหวังว่ากานาโชก็จะอยู่กับทีมยาวๆไปเพราะว่าเพิ่ง 18 ปีเองกับฟอร์มที่โดดเด่นตอนนี้นะครับเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เป็นตัวที่เด็ดได้รวมถึงเป็นตัวจริงในบางเกมก็ได้เหมือนกันซึ่งผมมองว่าหลายๆเกมที่เทนฮากเลือกกานาโชเป็นสำรองแล้วรอปล่อยลงมาช่วงครึ่งหลังเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คู่แข่งนั้นเริ่มหมดแรงแล้วนะครับเริ่มอ่อนล้าลงไปและกานาโชที่ลงมาใหม่กำลังสด ก็จะเป็นตัวที่อาจจะพลิกเกมให้กับยูไนเต็ดได้นะครับพร้อมกับเจาะด้านซ้ายพาบอลเลี้ยงกินตัวเข้าไป ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดดีเหมือนกันถ้าลงตั้งแต่ต้นเกมอาจจะผ่านยากหน่อยเพราะว่านักเตะคู่แข่งกำลังฟิตอยู่หรือว่ายังไม่ได้อ่อนแรงลงไปเรื่องนี้ก็นักวิเคราะห์บอกเหมือนกันแล้วก็ผมสังเกตเห็นหลายๆเกมที่ผ่านมา ด้านสปอร์ตวันสื่อเยอรมันยืนยันว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์นั้นสนใจยืมตัวแอนโทนี อิลังกาปีกของยูไนเต็ดจริงๆแล้วนะครับกำลังตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆ เพื่อความเป็นไปได้ในการยืมตัวด้านบิลสื่อเยอรมันอีกหนึ่งสื่อก็รายงานคล้ายๆกันว่าอาจจะมีออปชั่นซื้อขาดเพิ่มเติมด้วยและนักเตะก็อยากย้ายไปเล่นในเมืองเบียร์ ความเห็นส่วนตัวของผมผมอยากให้อิลังกาถูกปล่อยยืมไปในทีมพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับเพื่อพิสูจน์เลยว่าเขา พอได้รับโอกาสจากทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยกับทีมที่ไม่กดดันมากนัก สถานการณ์ได้ลงเล่นต่อเนื่องจะมีผลงานที่ดีขึ้นหรือไม่ครับอีกอย่างแฟนๆก็จะได้เห็นผลงานจากการตามเชียร์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้วด้วยจะได้ดูว่าอิลังกาดีขึ้นอย่างที่ทุกคนคาดหวังหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเราก็ต้องตัดสินใจใหม่แต่การไปทีมเสือเหลืองถ้าเป็นจริงก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ปั้นนักเตะเก่งนะครับให้โอกาสดาวรุ่งหลายๆคนจนมี ฟอร์มที่ดีขึ้นแล้วก็ปล่อยขายปล่อยยืมไป รวมทั้งทำเงินได้ด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าเรื่องนี้เทนฮากตัดสินใจยังไงถ้ามีข้อเสนอจริงจังเข้ามาเพื่อยืมตัวอิลังกาสัปดาห์หน้าก็น่าจะมีความชัดเจนครับเพราะว่าเป็นช่วงท้ายตลาดเดือนมกราคมแล้ว และอีกหนึ่งข่าวที่ทุกคนต้องฟังไว้เลยครับผมรู้สึกว่ามีความน่าสนใจพอสมควรและน่าจะเชื่อถือได้ครับ ก็จากรายงานของเทียนหนึ่งฝั่งเชลซีครับ ลิซ่าคินเซล่าบอกว่าทั้งยูไนเต็ดนะครับสเปอร์ และเชลซีเองเนี่ยให้ความสนใจในตัวดาบิดรายา ผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้สัญญาเนี่ยเหลือ 18 เดือนนะครับ ในตลาดซัมเมอร์นี้ก็จะราคาถูกลงเพราะว่าสัญญาจะเหลือปีสุดท้ายเป็นเป้าหมายของหลายทีมใหญ่ การที่ยูไนเต็ดสนใจไม่ได้แปลว่ารายาจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งแทนเดคานะครับต้องอธิบายให้แฟนเพจฟังก่อน ไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆผมเชื่อว่าเทนฮากน่าจะสนใจดีลดีเพราะว่าเพิ่มการแข่งขันภายในทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะว่าเอริกเทนฮากพูดหลายครั้งเกี่ยวกับตำแหน่งนี้บอกว่าเขาต้องการให้มีนายด่านที่มีประสบการณ์ อย่างน้อย3คนอยู่ในทีมชุดใหญ่นะครับตอนที่มาร์ตินดูบราฟกากลับไปนิวคาสเซิลเขาก็ไปดึงจากบัตแลนมาบัตแลนเนี่ยย้ายมาเป็นสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเพราะฉะนั้นก็พอจบฤดูกาลก็คงจะกลับไปคริสตัลพาเลซหรือแยกย้ายกันส่วนทอมพีตันเนี่ยอายุ36ปีแล้วครับสัญญากำลังจะหมดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันดาบิดรายาเนี่ยอายุยังไม่เยอะครับ27ปีแล้วก็ติดทีมชาติสเปนไปแล้วใครจำกันได้ช่วงที่หลุยส์เอริเก้คุมทีมก่อนที่จะโดนปลดไปเนี่ยเขาไม่เรียกดาบิดเดคาไปติดนะครับเขาเรียกโรเบิร์ตซานเชสนะครับดาบิดรายาแล้วก็อุไนซิมอนไปเพราะฉะนั้นผมว่า รายาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วพักหนึ่งกับเบรนท์ฟอร์ด กับการที่สัญญาเหลือน้อยแค่นี้ผมเชื่อว่าสเปอร์อาจจะเป็นทีมที่รุกหนักในดีลนี้มากที่สุดเพราะว่าฮูโก ยอริสฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วช่วงหลังแล้วก็ drop ลงไปเยอะตั้งแต่อายุเยอะขึ้นนะครับแต่สเปอร์ก็ต้องมาดูด้วยเหมือนกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างอันโตนิโอคอนเต้กับบอร์ดบริหารทั้งปาราติชีแล้วก็ ดานิเอลเลวีเนี่ยจะดีขึ้นหรือว่าผ่านอุปสรรคตอนนี้ไปได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูดีลนี้ไว้ครับในช่วงซัมเมอร์อาจจะเป็นดีลที่ทุกคน ได้ลุ้นกันกับผู้รักษาประตูที่จะเข้ามาช่วยทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างที่ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเดวิด เดคาน่าจะอยู่กับทีมต่อไปและเพิ่มการแข่งขันภายในตำแหน่งผู้รักษาประตู เหมือนกับที่เราเคยเป็นมาในอดีตที่มีผู้รักษาประตูเก่งหลายคนอยู่ในทีมผมจำได้มีช่วงหนึ่งเดวิด เดคาก็เคยต้องขับเคี่ยวกับอันเดรส เลนเดการ์ดนะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทั้ง 5 ช่องทางนะครับ ทั้งแมนยูสู้ตายที่ YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ IG ครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ ครับวันตรุษจีน ถ้าไม่มีข่าวใหญ่ผมอาจจะขอพักวิดีโอ 1 วันให้เวลากับครอบครัว แล้วมาเชียร์ยูไนเต็ดในช่วงวันอาทิตย์กันเจออาร์เซนอลนะครับ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ